สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับช่องขุนดอน Channel ลูกอีสานบ้านนาครับผมพี่น้องครับ เอามื้อนี้ครับพาพี่พาน้องมาพ้อกับเกษตรกรรุ่นใหม่ครับพี่น้องครับ ว่าสิมาหา แมลง ไปขัวกินแน่ <laughs> นี่ครับเกษตรกรรุ่นใหม่ครับพี่น้อง
ครับผม
พอดีได้มีโอกาสมาเห็นเพิ่นเฮ็ดเป็น กสิกรรมเป็นเฮ็ดเกษตร เลี้ยงอาชีพเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงตนได้ก็เลยอยากสอบถามเพิ่นเบิ่งว่าหาเป็นแนวทางหาเทียผู้ใดอยาก เป็นแนวทางหาเทียผู้ใดอยากสร้างอาชีพอยู่บ้านอยู่นำบ้านนำซองจังซี่ครับสามารถเป็นอาชีพก็ได้สร้างฟาร์มสร้างหยังเจ้าของก็ได้ครับผมเป็นแนวทางไว้ครับช่องขุนดอน Channel ลูกอีสานบ้านนากสิพาพี่พาน้อง มาสอบถามเพิ่นเบิ่ง เพิ่นเป็นมาจังไดจึงสิได้เริ่มต้นมาได้ขนาดนี้สร้างฟาร์มครับพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งตัวจิ้งหรีดกันครับพี่น้องครับผม
ครับผมได้ครับ
เนี่ยครับ เนี่ยเป็นเจ้าของอันนี้เป็นเจ้าของครับเป็นเจ้าของเพิ่นครับพี่น้องครับ เจ้าของของเพิ่นเริ่มต้นเลี้ยงมาเดี๋ยวพาเพิ่นพี่น้องเบิ่งจิ้งหรีดก่อน โอ้พี่น้อง ปาดโธ่คือเลี้ยงได้คักได้แน่ครับพี่น้องครับเบิ่งเด้อครับพี่น้อง คุณนะครับ อันนี้เป็นจิ้งหรีดบ่ครับผม
ครับผมจิ้งหรีดครับผม
อ๋อจิ้งหรีดอายุประมาณเท่าใดฮะเนี่ยพวกนี้ฮะตัวขนาดนี้
35 มื้อแล้วครับ
เบิ่งครับพี่น้องเบิ่ง
ช่วงนี้อากาศหน้าหนาวครับมันบ่ค่อยกินเหงื่อปานใดก็เลย ช้าจักหน่อยเนาะครับเนาะ
พอดีอาจบ่มีไมค์เฮาอาศัยเว้าเสียงดังๆเอาจักหน่อยก็ได้ดอกเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งครับเบิ่งครับพี่น้องเดี๋ยวพาเบิ่งตัวจิ้งหรีดก่อนครับ
ครับผม
โอ้พี่น้องพุ่นนะครับ
ครับผมปกติแล้วก็35 มื้อก็ได้จับเนาะครับ35 มื้อแต่นี่อากาศหนาวช่วงหน้าหนาวจะกินเหงื่อช้าจักหน่อยนะครับ
ตัวเนี้ยติ
ครับผม
พอดี
ปกติจะจับเร็วกว่านี้
อากาศมันทรงสิเปลี่ยนๆแหน่เย็นๆแหน่ติ
ครับถ้ามีอากาศเย็นจะบ่ค่อยกินเหงื่อครับผมจะบ่ค่อยเป็นกินเหงื่อพอปานใดเลย
เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวก่อนครับแนะนำตัวพาพี่พาน้องแนะนำตัวให้รู้จักกับเกษตรกรเพิ่น ผู้เพิ่นเป็นเจ้าของฟาร์มอีหลีครับพี่น้องครับ
ครับผม
ชื่อว่าจั่งใดน้อเนี่ยครับ
โอ้ผมชื่อกีครับอยู่บ้านหัวขัวครับผมบ้านหัวขัวโนนราศีตำบลโนนราศีครับผม
อำเภอ
อำเภอบรบือมหาสารคามครับ
อ๋อครับเป็นเกษตรกรอายุจักปีน้อนี่น้อ
อายุ34 ปีครับผม
นั่นครับโอ้ยังวัยรุ่นอยู่ตัวนี้แหม
ครับผม34 ปี
ครับ
ก็ เคยเฮ็ดงานกรุงเทพครับแต่ว่า มันเป็นลูกจ้างนะครับเนาะกรุงเทพ
ครับผม ครับ
ก็อยากออกมาสร้างครอบครัว หารายได้ครับผมหารายได้ให้ครอบครัวเจ้าของเองนะครับเนาะ
ครับผมก็เลย
ครับผม
คิดว่าสิเฮ็ดหยังดี
ทุกคนสามารถเลี้ยงได้เนาะครับเลี้ยงบ่ยากครับผมเลี้ยงบ่ยาก
จิ้งหรีดเรานี่บ่
แม่นครับผมเลี้ยง
อยู่นี่ลงแต่จิ้งหรีดบ่ครับรึจั่งใด
มีสดิ้งพร้อมครับผมสดิ้งก็มีจิ้งหรีดก็มีครับผม
อ๋อมันบ่คือกันเดะเนาะ
ครับผม
ตัวที่เห็นๆนี่ได้ยินเสียงแก๊วๆๆๆโอ้สิมีเสียงเข้าแล้วนะครับพี่น้องเสียงจิ้งหรีดเนาะครับผม
อ้าว ครับผมอันนี้เป็นจิ้งหรีดครับผมอีกฟาร์มหนึ่งจะเป็นสดิ้งครับผม
อ๋อ
มีอีกอยู่อีกหลังบ้านครับจะเป็นสดิ้ง
เริ่มคิดเริ่มแนวทางมาได้จั่งใดครับก่อนสิมาเฮ็ดแนวนี้มีผู้เฮ็ดมาก่อนบ่รึเราเริ่มต้นเลี้ยงมาจั่งใดครับ
เฮ็ดก็ เบิ่งครับลุงเขาเจ้าเฮ็ดพาเฮ็ด
อ๋อคือมีญาติพี่น้องเพิ่นเฮ็ดนำก่อน
ครับเฮ็ดมาก่อนก็เลยลองเฮ็ดนำเพิ่นเบิ่งนะครับ
ครับผมหมู่บ้านนี้เพิ่นเฮ็ดทั้งเบิดเลยบ่ครับรึเฮ็ดเฉพาะกลุ่มนี้
บ่เดะครับเฮ็ด ครอบครัวครับเฉพาะครอบครัวตัวผมเองครับผม
อ๋อ ครับๆๆๆเริ่มเฮ็ดมีผู้พาเฮ็ดมาก่อนแต่กว่าสิลงทุนได้ขนาดนี้
ครับ
สร้างฟาร์มได้ขนาดนี้เราก็ต้อง
มัน
สอบถามเพิ่นเบิ่งครับเพิ่นเริ่มเฮ็ดจั่งใดเพื่อเป็นแนวทางไว้ เริ่มต้นเฮ็ดนี่เฮ็ดได้ประมาณจักปีแล้วครับผม
เฮ็ดได้3 ปีแล้วครับผม เฮ็ดได้ 3 ปีแล้ว3
อ๋อ
ปีก็ เริ่มจากการซื้อไข่ครับขั้นแรก
อืม อือ เริ่มต้นจากการซื้อไข่แม่นบ่ครับ
ครับผม
อืม
ซื้อไข่นี่ซื้อไข่ขันละ50 บาทเนาะครับ
หือ
ไข่ขันละ50 บาท
เราบ่ได้เอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาอั่นมา
บ่เดะครับผมซื้อไข่เขาเจ้ามาครับ
อ๋อ
ซื้อไข่มาแล้วเราก็มาขยายพันธุ์ซื้อไข่มาแค่ครั้งเดียวครับผม
อ๋อครับผม
แค่ครั้งเดียวต่อนั้นเราก็ขยายพันธุ์เอา
อืมครับๆเนี่ยนะครับที่เห็นนี่แม่นไข่บ่นี่ครับบ่เห็นบ่แม่นไข่แม่นบ่
อันนี้เป็นอาหารครับ
อ๋อเป็นอาหารเนาะ
อาหารกับน้ำครับช่วงนี้ใกล้จะได้จับแล้วอีกประมาณอยู่นี่ประมาณ3-4
อืม
มื้อก็ได้จับแล้วครับผม
อืมครับ อื
ประมาณ3-4 มื้อก็ได้จับแล้ว
ม อืมวิธีการจับ
จับใช้
นี่มันคือสิเป็นตาจับยากติรึจับยากรึจับง่ายบ่ฮึ
ครับผมก็เลี้ยงเราก็ใช้แผงไข่ครับ
อ๋อ
แผงไข่แล้วก็ เพื่อจะให้อยู่อาศัยเป็นที่อาศัยของจิ้งหรีดนะครับ
ครับผม
เวลาจับเราก็เคาะออกแล้วก็ ซ้อนแผงครับซ้อนแผงเพื่อจะให้เขาไปอาศัยแล้วก็มาเคาะ
อืม
ขังใส่กะละมังได้ครับผม
อันนี้แผงไข่นี่เป็นรังของมันอยู่บ่ครับนี่ครับ
แม่นครับผมเป็นที่หลบที่อาศัยครับ
ใช้วัส ดุนี่เรามีอิหยังแหน่ถึงสิได้ใช้จั่งซี้ มีหนึ่งเราต้องสร้างฟาร์มนี่เราต้องสร้างแบบใดนะครับนี่ต้องสร้างเป็นต้องจำเป็นต้องเฮ็ดแบบนี้เลยบ่ครับแม่นบ่เป็นอ่างแบบนี้เลยแม่นบ่
ครับผมเป็นสมาร์ตบอร์ดก็ได้ครับ สมาร์ตบอร์ดก็ได้หรือว่าจะเฮ็ดเป็นซีเมนต์แบบถาวรครับตอนนี้เฮ็ดแบบถาวรเลย
อืม อ๋อ
อันนี้คือว่า
อืม
เฮ็ดได้ตลอดครับสิบ่มีการพังการเสียหายชำรุด
อืม
ถ้าสมาร์ตบอร์ดมันจะได้เฮ็ดดู๋นะครับมันร้าง
เดี๋ยวฮอดอายุขัยของวัสดุมันก็สิได้เฮ็ดเริ่มเฮ็ดใหม่แต่สำหรับเฮ็ดปูนซีเมนต์สิก่อบล็อกอยู่ประมาณสามก้อนเนาะแม่นบ่
ดู๋ ครับผมแม่น ครับผม3 ก้อนครับ
อืมเริ่มต้นเลี้ยงจากการเอาไข่
ครับ
มาเพาะแม่นบ่
เอาไข่มาเพาะครับเอาไข่มาเพาะพอจะนั่นเราก็
อืม
ใช้เวลาฟักตัวอยู่ประมาณ10 มื้อครับผม ฟักตัวอยู่ประมาณ10
อืมๆๆๆ
มื้อ
ก็จะได้เห็นหลายๆจั่งซี้ติ
แม่นครับแตกมาตัวน้อย
อืม
แล้วก็เราก็เริ่มทยอยเลี้ยงมาเรื่อยๆจนกว่า ก็ปกติจะ35มื้อครับพอจับ
อืม 35มื้อเท่านั้นเด้อก็อยู่ประมาณเดือนเศษๆอ๋อ
ครับ ครับผม แม่นครับผมแต่ เดี๋ยวนี้อากาศหนาวครับก็เลยช้าหน่อยหนึ่ง อากาศหนาวบ่ค่อยกินเหยี่ยนะครับ
<laughs> แล้วที่เห็นถุงนี่คืออิหยังครับนี่
ถุงไข่ครับผม อันนี้ต้องไข่ครับต้องไข่ไว้งวดคือว่า
เนี่ยนะถุงกระสอบนี่นะครับ
แม่นครับหุ่นต่อไปครับผมหุ่นต่อไป
โอ้เดี๋ยวพาพี่น้องข้างนอกไปเบิ่งไกลๆอ๋อ มาเบิ่งไกลๆนะครับ
อันนี้คือถุงไข่นะ
อันนี้เป็นถุงไข่
ครับผม
ห่วยเบิ่งดีๆว่าแม่นถุงไอ้ใส่ปุ๋ยธรรมดาบ่แม่นเด้เนาะนี่เนาะบัดแต่ได้แท้ถุงวางไข่บ่ครับนี่
ถุงไข่ครับถุงไข่จิ้งหรีด
อืม
พอแต่เราเก็บจากพวกนี้แล้วเราก็สิเริ่มเอาถุงไข่ไปวางแต่ละห้องแต่ละห้องครับ
อืมครับ
แต่ละบ่อ
แล้วเอาแล้วมันไข่อยู่ข้างในนี่บ่ครับไข่ในถุงนี่บ่ครับพี่น้อง
ครับผมเอาขันตรงไข่ครับแล้วมื้อนี้พอแต่เราเก็บขันทุกอันแล้วเราก็ไปเทใส่ถุงไว้ครับผม
อ๋อแล้วมันสิออกจั่งใดหั้นนี่หึออกได้บ่
มันไต่ออกเองครับมันจะมัด
ทางใด
ก็ไต่ออกได้ออกปาก
คือเห็นมัดปากอยู่เนาะบัดนี้เนาะหึ
โดยที่บ่ต้องแก้เลยครับผม
อ้าวเหรอ
บ่ต้องแก้ปากก็ไต่ออกมาได้ครับ
อ๋อมันสิออกมันของมันนะมาของมันเอง
แม่นครับเดี๋ยวมันเสียอุณหภูมิไหมครับ
โตอ๋อที่เราเฮ็ดจั่งซี้คือเรารักษาอุณหภูมิของมัน
แม่นให้อุณหภูมิอบให้มันอ้าวหน่อยหนึ่งครับผม
อ๋อระยะเวลามันฟักมันสิอยู่ประมาณจักโดนหลายปานใด
10ประมาณ10มื้อครับ
โอ้10มื้อก็ออกแล้วติ
10 ครับประมาณ10ถึง12มื้อประมาณนี้
ออกมานี่ได้1 2 3 4 5 6 7 8เกือบ10ถุงนี่สิได้จักห้างครับ
เป็นถุงละบ่อครับผม
ถุงละบ่เลยแม่นบ่
แม่นครับถุงละบ่อ
โอ
บ่อ้ละ4ขันครับผมถุงหนึ่งจะมี4ขันครับ
4ขันไข่แม่นบ่ครับ
ครับผม
อ๋อ ถามว่ายากง่ายพี่น้องเบิ่งเด้อครับยากง่ายปานใดพี่น้องก็ลองฟังเบิ่งเอาเด้อครับเพื่อเป็นแนวทาง3บ่อนี่ผมมามื้อนั้นผมมาเก็บนี่เพิ่นเก็บขายไปเรียบร้อยแล้วครับ3บ่อนี่
ครับผม
3บ่อนี่คร่าวๆเงินได้หลายปานใดน้อนี่เนาะ3บ่อขายนี่ผมมาซื้อขีดละ20บาท
สาม
ห่วยถ้าไล่ขีดละ20บาทนี่ลองคิดเบิ่งกิโลละ200เพิ่นเด้อครับพี่น้องจิ้งหรีด
ครับผม
พี่น้องลองคิดเบิ่งรายได้ครับ30มื้อ
ตกบ่อละ20โลครับผม
ขายอยู่ บ่อละ20โลพี่น้อง รอเลยทีเดียวพี่น้องลองไล่เบิ่งเด้อครับลองไล่เบิ่งเด้อ
ครับผมตกบ่อละ 20 โล
ขีดละ 20 บาทกิโลละ20บาท
ครับ
เอามันสิเป็นเงินจักบาทครับพี่น้องครับสำหรับผู้เพิ่นประสบความสำเร็จมาแล้วนี่เพิ่นเฮ็ดมา3ปีปีแรกคันว่าปีแรกเป็นไดครับปีแรก
ปีแรก
เป็นจังไดการเริ่มต้นเนี่ยมีอิหยังนะครับการเริ่มต้นก่อนสิเฮาสิเริ่มต้นมาเนี่ย
ก็มี ก็ต้อง
เริ่มต้นสิเฮ็ดนี่เฮาต้องสร้างอิหยังแหน่ลงทุนเฮ็ดอิหยังแหน่ครับผมงบลงทุน
ลงทุน ครับผมลงทุน ซื้อบ่อเฮ็ดอิฐซื้อหยังนี่แหละครับผมเอาเฮ็ดอิฐมาก่อบ่อก่อหยังนี่แหละครับ
คือเฮ็ดฟาร์ม
ครับผมทำฟาร์ม
จำเป็นต้องใส่มุ้งลวดแบบนี้บ่ครับเอ้ยมุ้งตะข่ายผ้าแบบนี้บ่ครับ
อันนี้ขึ้นอยู่กับเรางบประมาณเราบ่หลายเราก็ปิดแต่บ่อตัวนี้ก็ได้ครับจะบ่เสียงบประมาณหลาย
อ๋อ
เราจะใช้ผ้าเขียวห่อปิดตัวนี้ก็ได้
อืม
หรือว่าจะคลุมเป็นโลงก็ได้ครับ
อ๋อ เอาบัดนี้มีข้อสงสัยอยากถามแหน่
ครับผม
ทำไมต้องขอบบ่อเนี่ย ขอบบ่อตรงนี้ทำไมต้องมีเทปกาวผมเหลียวเห็นมีเทปกาวนี่พี่น้องครับ
ติดเพื่อบ่ให้จิ้งหรีดไต่ออกได้ครับผมปีนได้มันจะลื่นครับ
อ๋อคือจิ้งหรีดนี่ครับพี่น้องจิ้งหรีดมันแผ่ตรงนี้ได้อครับพี่น้องครับ
ครับผมมันลื่นครับ
นี่เพราะมันไต่ขึ้นไปฮอดแล้วนะครับพี่น้องไต่ขึ้นไปฮอดปุ๊บแล้วมันก็สิลื่นตกนะครับมันบ่สามารถที่ไต่เบิ่งพี่น้องมันบ่สามารถที่ไต่ขึ้นไปได้อีกครับพี่น้องพุ่นนะครับโอ้ยมันก็อยู่ซั่นคือสิอยู่ในบ่อมันสิบ่มีบินบ่ครับบินบ่
ครับผม บินครับช่วงที่ ผสมพันธุ์เขาจะออกเขาจะบินไปหาปูหา เสียงครับตามเสียงครับผม
อ๋อได้ยินเสียงกิ๊กๆก็สิบินไปหาแต่ว่าก็สิบ่ออกไปไสภายในบริเวณนี้
แม่นครับได้ยินเสียง ครับผม
เราก็สิสามารถเก็บเขาขึ้นได้คือเก่า
สิ่ง หนึ่งที่เราบ่ต้องเฮ็ดคืออย่าเปิดไฟอย่าบ่จำเป็นจะเปิดไฟตอนกลางคืนครับช่วงที่เป็นปีกแล้วบินครับบินว่อนเห็นไฟบ่ได้ครับ
อ๋อ เห็นไฟนี่บินอย่างเดียว
แม่นครับผม
ถึงว่าผมเข้ามานี่บ่มีไฟผมถึงต้องเปิดแฟลชพี่น้องครับผม
ครับ
ถึงว่าเราเข้ามานี่บ่มีไฟเลยเพิ่นคือกันแมลงบินออกนี่เด้อครับพี่น้องเคล็ดลับ อย่าไปหาปล่อยถิ่มไปทั่วเด้อครับพี่น้องมันเราต้องเฮ็ดติดกาวติดกอเทปไว้จั่งซี้เพื่อสิบ่ให้เขาออกครับพี่น้องครับ
ครับ
ที่เห็นน้ำๆนี่คือหยังครับนี่น้ำใส่ถาดไว้จั่งซี้ครับ
อันนี้น้ำให้มันกินครับแต่ว่าช่ว
อ๋อมันก็ลงกินจั่งซี้แม่นบ่ครับ
ง ครับผมช่วงน้อยๆอยู่ช่วงมันจิโหลนนี่เราสิใส่จั่งซี้บ่ได้เดะครับเพราะว่ามันสิตกตายได้เราต้องเอาใส่แกบดำหรือว่าเอา
อ๋อ
พวกฟองน้ำ ครับผมฟองน้ำก็ได้ฟองน้ำ
อืม ทำไมถึงเรียกว่าจิหลน
เพื่อสิบ่ตกตาย
ชนิดเราคือได้ต้องเรียกว่าจิหลนคือเริ่มแรกมันเป็นจิหลนนี่คือบ่มีปีกแม่นบ่ที่ผมเห็น
แม่นครับผม
อ๋อมันก็เรียกว่าจิหลน
เป็นจิ้งหรีดน้อยแล้วก็มาจิ้โหลนครับ
อา จิ้งหรีดน้อยมาจิหลน
ครับผม หลังจากได้ประมาณ28มื้อ
อืมครับ
มันจะเริ่มลงนอนครับ ลงนอน
ลงนอนอยู่ข้างล่างแม่นบ่
แม่นครับสิบ่ขึ้นมากินเหยื่อเลย
อ๋อ อื
แล้วบัดนี้พอแต่
ม
มื้อถึง2มื้อผ่านไปจะเห็นตัวสีขาวๆแบบเนี้ยครับ
อ๋อ
จะมีปีกสีขาวขึ้นมานะครับ
อ๋อนั่นเด้ตินั่นเด้ติขาวๆเห็นบ่พี่น้อง
ครับ คือ อันนั้นคือการถ่ายภาพครับผม
อ๋อคือการลอกคราบมันก็ลอกคราบคือจั่งเป็นแมลงสาบแม่นบ่
แม่น แม่นครับลอกคราบคือสัตว์ปีกแมลงทั่วไปครับผม
แม่นอ๋อ ครับๆๆอืม
พอจะลอกคราบปึ๊บเราจะขึ้นหลังจากนั้นจะขึ้นมา เทียบเป็นปีกไปเลย
เราพร้อมสิเก็บ
ครับ
ผลผลิต
ครับ
มันสิคือกันกับเลี้ยงม่อนคล้ายๆกันบ่
พอจะ คล้ายๆครับผมคล้ายกับเลี้ยงม่อนครับ
คล้ายกันเลยแม่นบ่ ถ้างวดใดออกดีออกงามนี่ก็สิได้ถ้างวดใดออกมันมีโรคมีภัยบ่ครับ
แม่น โรคภัยปัญหาก็มีบ้างครับมีบ้างตามอากาศนะครับเนาะ
อืม
อากาศก็สิบ่สมบูรณ์เรื่องการกินเหยื่อ
ครับผม
ครับผมการกินเหยื่ออาจจะกินเหยื่อบ่เสมอ
อ๋อครับ
อาจเราเหยื่อบ่ถึงเหยื่อบ่พอก็เป็นนะครับก็มีท้องเรื่องท้องน้ำนำ
อืม อื
นี่ครับผม
ม อาหารนี่เราหามาได้จากไสครับผมพี่น้อง ผู้ไอ้
อาหาร
อยากถามเพิ่นเบิ่งอาหารเฮามาจากไสนี่อาหารพวกนี้เฮาสามารถไปหาเองได้บ่หรือเฮาต้องไปซื้อครับผมลงทุนซื้อบ่
ครับผมซื้อครับผม
อ๋อเหรอ <laughs> มันกินอาหารประเภทใดจิ้งหรีดน่ะ
อาหารนี่ต้องได้ซื้อลงทุนครับ มีหัวอาหารโดยตรงครับผมหัวอาหารของจิ้งหรีด
อ๋อกินห้ำเป็นแกบจั่งซี้กินบ่ได้แม่นบ่
ของจิ้งหรีด บ่ครับผม <laughs> ครับผม
แล้วเลยติเป็นอาหารเนาะนั้นเนาะ เป็นใบไม้ใบหยังใบฟางจั่งซี้กินได้บ่บ่
หรืออาจ ถ้าเกิดแบบว่าเราอยากลดต้นทุนนะครับเนาะลดต้นทุนเราก็เอาพวกใบมันสำปะหลัง
ครับผม ใบมันสำปะหลัง
ใบบักอือพวกหมู่นี้แหละครับผมใบฟักทองใบบักอือใบ ผักหญ้าก็ได้ครับ
เป็นใบดิบบ่เป็นใบเปียกบ่เป็นใบแห้ง
แต่ว่า ครับผมเป็นใบดิบครับผม
อ๋อครับผม
มัน
สามารถให้กินได้แต่ว่าเราต้องดูแลความสะอาดนำ
แม่นครับผมต้องดูแลความสะอาดนำ
ถ้าในกรรมวิธีนี้เป็นอาหารพวกนี้ เราคือว่าคือสามารถปล่อยให้เขาได้ขี้ได้ลงไปได้
ครับ อันนี้ผมสิใช้มันสำปะหลังครับเพื่อที่มันเก็บมันสิบ่เป็นฝุ่นง่าย
อ้าวใส่ครับพี่น้องครับ
นี่ครับผมมันสำปะหลังนะครับ
อ๋อ
มันสำปะหลังล้างท้องก่อนจับ เพราะว่ากินอาหารเข้าไป จะมีฟักทอง
อ้อๆๆ ครับ
ครับมันสำปะหลังครับ
ครับ
ที่ว่าช่วงจะล้างท้องบ่ให้มันมีอาหารอยู่ในท้องมันเพื่อที่เราจะไปขายเนาะ
อ๋อก่อนสิเอาไปขายเราต้องมีวิธีการจัดการของตัวของเขานำ
แม่นครับ ครับ ต้องงดอาหารแล้วก็เอาพวกผักอือพวกมันสำปะหลังให้กิน
งดอาหารประมาณจักมื้อ
ประมาณมื้อกว่าๆนี่ก็ได้แหละครับผม มื้อกว่าๆเพื่อว่าเรา
พี่น้องฟังเด้อครับพี่น้องฟังไปดีๆเด้อครับขั้นตอนผมสิถามเพิ่นมีคำถามอะไรผมนึกได้ผมก็สิถามเพิ่นไปจั่งซี้ล่ะครับให้พี่น้องได้รู้ได้เห็นเป็นแนวทางเดี๋ยว
ให้กิน ครับผม
ท้ายคลิปคันเรามีท้ายคลิปขออนุญาตฝากเบอร์โทรไว้ได้บ่ครับ
ครับผม
ให้เพิ่นโทรมาสอบถามหรือให้เพิ่นมาเรียนรู้หรือให้เพิ่น เป็นฝากเบอร์โทรไว้สำหรับผู้ใดที่สนใจอยาก ซื้อ ไปบริโภคเองหรือ ซื้อไปเลี้ยงหรือซื้อไปแนวอื่นก็ได้ครับขายแม่นบ่ครับขายปลีกก็ขายแม่นบ่ครับ
ครับผมขายปลีกขายส่งขายได้ทุกอย่างครับผม
เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเอาไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวสิถามเพิ่นเบิ่งต่อไปบัดนี้วิธีการทำความสะอาดของมันเราได้ทำความสะอาดบ่วิธีการทำความสะอาด
ทำความสะอาดก็คือเราเก็บบ่อครับตอนที่เราจับแล้วแล้วเราจะเก็บบ่อทางด้านนี้นะครับอันนี้ยังบ่ทันทำ
ครับ
<laughs> ปานใด
นี่คือหลักฐานที่เก็บบ่มาแล้วแม่นบ่ครับ
อัน ครับผมอันนี้คือเก็บตัวเบิดแล้วเหลือแต่ทำความสะอาด ขี้ก็ขายได้ครับผมขี้ก็ขายได้คือกัน
ครับ เอานี่ที่เห็นนี่คือขี้เหรอ
แม่นครับผมนี่อันนี้ขี้แมงขี้จิ้งหรีดเนาะครับเนาะนี่เนาะ
โอ้พี่น้อง เบิ่งหนะครับให้เพิ่นจับให้เบิ่งนะครับ
ครับขี้จิ้งหรีดนะครับ อันนี้ 3ถุงร้อยเป็นปุ๋ยอย่างดีครับเป็นปุ๋ยใส่ผักใส่มันแม่นใส่อ้อยครับผม
มีประโยชน์บ่ครับ ขี้จิ้งหรีดเนี่ยนะ โอ้สร้างว่าแท้พี่น้องเฮานี่ขี้จิ้งหรีด
ขายกับว่าท่านนะผมสอบ3ถุงร้อยครับ35 3ถุงร้อย
ท่านฟังเอาเด้อพี่น้องขี้จิ้งหรีดนี่เป
ครับผม ได้ขายทุกอย่างครับ
็นปุ๋ยอย่างดีเลยแม่นบ่ครับ
ครับผม
ปุ๋ยละเอียดอย่างดีครับเพิ่นมีกากเพิ่นให้ใส่
อันนี้
ประโยชน์ของขี้จิ้งหรีดนี่สูงแรงเนาะครับ
แม่นครับเท่าเทียมกับยูเรียเลยครับผม
ตัวนี้ติ
แหล่ครับเขียวแหล่ขึ้นใส่หลายบ่ได้ตายครับผม
อ๋อ
เพราะว่ามันเป็นอาหาร เป็นมูลของจิ้งหรีดเนาะ
อืม
มันสิเป็นปุ๋ยเป็นเค็มเนาะ
อื
ครับผม
มครับขี้จิ้งหรีดคือขายเพิ่นก็ขายได้ครับพี่น้องขายได้ทุกอย่างพวกจิ้งหรีดแม้แต่ตัวมันก็ยังขายขี้ก็เป็นมูลคือมันหลายตัวมันก็ธรรมดาเราเลี้ยงสัตว์มันก็ต้องมี จั่งซี้แหล้วครับพี่น้องต้องมีอันเนี่ยครับพี่น้องต้องมีมูลเราต้องความสะอาดการทำความสะอาดนี่ได้เฮ็ดดู๋บ่ครับ
ก็ ต่อเที่ยวละเทื่อครับผม
เที่ยวละเทื่อ
ครับผม จับเที่ยวละเทื่อ
เฮ็ดคือจั่งนี่เหลือทีนี้เราเฮ็ดปึ๊บเนี่ยเราเก็บปึ๊บเราก็สิเหลือทำความสะอาดเทื่อละเทื่อ
แม่นครับผม
คือดึงหนึ่งเดือนเนี่ยสิได้ทำความสะอาดอยู่หนึ่งเทื่อ
ครับผมแม่นครับ
แล้วก็สิลงตัวใหม่แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
โอ้มันก็คือแนวม่อนเด้อครับพี่น้องครับ <laughs>
อันนี้ดีที่ว่า ปีหนึ่งมันได้เก็บหลายเทื่อครับ ผมว่ามัน
อืม
ผมอยู่ได้ผมก็ญ้อนว่าตัวนี้ดี ดีครับ ดีคักเลย
เป็นใดครับพี่เป็นใดครับสำหรับผู้ที่มีประสบการณ์มาเฮ็ดแล้ว3ปีรายได้ต่อเป็นใดนะครับพอบอกสู่พี่สู่น้องได้บ่ ต่อคร่าวๆคร่าวๆครับพี่น้องรายได้ต่อเดือนจั่งซี้ประมาณนี้ครับ
ต่อเดือนก็ขึ้นอยู่กับว่าเราต่งไข่ว่าได้แต่ละหุ่นมันหนามันบางเนาะครับเนาะ
อ๋อคือกันกับเลี้ยงแนวม่อนนะครับพี่น้องเลี้ยงได้หลายก็คือได้หลายเด้อครับพี่น้องครับ
แม่นครับ ถ้าหนาก็คือได้หลายครับ
อืม
แต่ถ้าหนาเกินก็ตัวน้อยครับ บ่ดีปานใด เราต้อง
อืม
เฮ็ดให้มันพอดี
อ๋อครับผมพี่น้องพู้นน่ะเบิ่งครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งฟาร์มอีกมันอีกมีเพิ่นมีอีกฟาร์มอีกฟาร์มหนึ่งอยู่
ถ้าหนา ครับผม ถ้าหนาฮอดบ่อละ30โลนี่ตัวน้อยครับ บ่งาม
บ่งามติ
ครับ ต้องเอา20ถึง23โลครับ พอดีเลย
ขนาดความจุของบ่อนี่ติ
ครับผม
กว้างยาวเท่าใดครับพอบอกได้บ่
อันนี้กว้างเมตร30ยาว2เมตร50ครับผม
มาตรฐานส่ำนี้พอดีเนาะครับเนาะสำหรับ
ครับผม
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่สิลง
แม่นครับ กำลัง
พวกที่เห็นหมู่นี้เราสามารถขยายต่อได้บ่ครับ
ได้ครับผม อันนี้คือพร้อมให้มันเต็มที่แล้วก็เราก็
ไข่
เอาขันมาตรงไข่เลยครับ ขันเทแกบมาตรงไข่ครับ
พอสิเห็นไข่มันได้บ่มีอยู่นี่มีบ่ตัวอย่าง
เดี๋ยว
บ่แม่นไอ้อยู่นี่แหมที่เห็น
อยู่นี่บ่มีครับผม อยู่นี่บ่มีเพราะว่าเก็บไปหมดแล้ว
อ๋ออยู่ฝั่งพู้นมีบ่ อืมเก็บเบิดแล้ว
เก็บไข่ใส่ถุงไปหมดแล้วครับ
อ๋อครับผมครับผม โอ้พี่น้อง
ไข่ก็ได้ขายเดะครับ ไข่ขันละ50บาท
อู้
ไปส่งไข่นำ
ส่งทุกอย่างทั้งไข่ทั้งโต
ครับผม
ถ้าสมมุติว่าเราหลายๆจั่งซี้ถ้ามีลูกค้าสมมุติว่าเราออกมาผลผลิตหลายงวดใดมันหลายจั่งซี้
ทั้งไข่ทั้งตัว
เรามีวิธีการเก็บรักษาจั่งใดบ่ครับ
เก็บคือเราจะลวกไว้ คือแล้วเราน็อกครับผม น็อกตู้ครับ
อืม
น็อกตู้อุณหภูมิไว้ แข็งให้มันอยู่คงตัวแข็งไว้
อืมครับผม
แต่ว่าส่วนมากสิบ่ได้อยู่โดนครับ
อ๋อ
ออก เอาน็อกแป๊บเดียวก็ได้ขายหมดแล้วครับ
คือบ่เหลือคือบ่ทันคือลูกค้าเพิ่นมาจับจองแหล่งบัดนี้
แม่นครับ
ที่เราแหล่งการขายแหล่งการส่งผลผลิตที่เราได้มานี่มีผู้มารับซื้อรึเราไปขายเองบ้างนำครับ
ขายเองขายส่งครับ ส่งพร้อมครับผม
อ๋อ
ขายปลีกขายส่ง ไปส่งคือลูกค้าโทรสั่งเนาะครับเนาะ
ครับผม
ลูกค้าโทรสั่งมา เอา หาลูกค้าหลายๆโทรสั่งเอาผู้ละ9โล10 โลสิครับหลายเจ้าครับ
ครับผม อ๋อ
มีหลายเจ้า
ต่อไปถ้าที่ผมถ่ายลงนี่ผมก็สิเป็นซอยผมบ่ได้หยังเด้อครับพี่น้องผมมาซอยเพิ่น
หลายบ้าน
มีลู่ทาง ทางออนไลน์ให้เป็นที่รู้จักสำหรับเกษตรกรหรือสำหรับลูกค้าผู้ใดอยากสนใจที่อยากได้ผลผลิตแมงจิ้งหรีดครับผมไปคั่วกินเด้อครับพี่น้องสุดยอดเลยครับพี่น้องครับพาพี่พาน้องให้เพิ่น ได้ติดต่อฝากเดี๋ยวท้ายคลิปสิฝากเบอร์โทรเพิ่นไว้เดี๋ยวสิพาเพิ่นพาไปเบิ่งอีกฟาร์มหนึ่ง
ครับผมแมงสดิ้งครับ
อยู่ ในเขตพื้นที่
ครับผมในเขตพื้นที่หลังบ้านครับอยู่หลังบ้านเลี้ยงหน้าบ้านหลังบ้านเลย
สดิ้งกับจิ้งหรีดบ่คือกันเหรอ
คนละอย่างครับผมสดิ้งจะตัวน้อยกว่า
อ๋อ
จะตัวน้อยกว่าอันนี้เป็นจิ้งหรีดจะตัวใหญ่ครับผม
อ๋ออันนั้นก็แซ่บคือกันสดิ้งติ
แม่นครับผมไข่ดีครับ
ผมถึง คือผมก็เลยอยากสงสัยว่าสดิ้งจิ้งหรีด จิ้งหรีดกับสดิ้งมันอันเดียวกันบ่หือผมก็เลยงงๆอยู่นี่อันนี้เราได้ความกระจ่างแล้วครับพี่น้องว่า สดิ้งคนละอย่างกันเลย
ครับผม
มันคล้ายๆกันแต่คนละสายพันธุ์กันแม่นบ่ครับ
แม่นครับผมคนละสายพันธุ์
อ๋อเอาพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งฝั่งนั้นนะครับเนาะอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับ
ครับผม เป็นตัวน้อยมันนะครับนี่ตัวน้อยของจิ้งหรีดเด้อครับ
ตัวน้อยของจิ้งหรีด
แม่นอันนี้คือ
ตัวนี้ที่เราออกไอ้เพาะมาแล้วแม่นบ่
แม่นครับออกจากขันออกจากถุงเนี่ยครับย้ายถุงออกแล้ว
อ๋อใส่ครับคันอ๋อใส่ถุงนั่นครับนี่ตัวอย่างถุงอ๋อ
แม่น ตัวอย่าง
ออกจากถุงมาแล้วนี่เบิ่งครับพี่น้องเบิ่ง อาหารก็สิให้อาหารอันประเภทเดียวกันแต่ว่าอาจสิละเอียดแหน่แม่นบ่ครับ
แม่นครับอาหารเดียวกันครับผม
อันเดียวกันคือเก่าติเบิ่งพี่น้องครับเห็นตัวดำๆน้อยๆบ่ครับพี่น้องครับ
กินได้ ครับผมตลอดจนการขาย
นี่แหละครับพี่น้องเบิ่งๆๆๆพุ่นครับ อู้เดี๋ยวพาพี่พาน้องมาเบิ่งพื้นที่ฟาร์มเพิ่นอีกว่าปู๊ดอยู่ในขนาดนี้จักบ่อครับนี่อยู่นี่ พื้นที่กว้างๆนี่
อยู่นี่
ประมาณ 30บ่อได้บ่
ครับผม
พี่น้องเบิ่งครับพุ่น20-30บ่อขึ้นครับพี่น้องเบิ่งเด้อเพิ่นพี่น้องจักสิเป็นจั่งใดเด้อบัดนี้เบิ่งพี่น้องเพิ่นเฮ็ดมาได้3ปีเฮ็ดได้ขนาดนี้ครับพี่น้อง
ฝั่งนี้ก็
อ๋อเดี๋ยวพาไปเบิ่งสดิ้งครับ
นี่ครับสดิ้งเอ้ย
พี่น้องเบิ่งตัวสดิ้งครับพี่น้องอันนี้อายุประมาณจักเดือน
อันนี้อายุประมาณ
อุ้ ยๆๆๆ
20มื้อครับนี่
20มื้อติ
ครับประมาณ20มื้อ
เบิ่งพี่น้องตัวสดิ้งครับพี่น้องตัวนี้พอเก็บไปบ่ทันได้พอ 1เดือนคือกันแม่นบ่
ยังครับผม อันนี้ยังครับ สดิ้งจะอายุหลายกว่าครับประมาณ45มื้อครับผม
ครับพี่น้องเบิ่ง
สดิ้งใหญ่ซ่าครับใหญ่ซ่ากว่ากัน
พี่น้อง
นี่ครับมาเบิ่งฝั่งนี้ได้ครับได้
พี่น้องเบิ่งครับ ฝั่งนี้แฮ่งหลายคักอันนี้กี่เท่าไว้ถ่ายหยังน้อกี่เท่านี่น้อ
อันนี้น้ำครับผมน้ำ
อ๋อ
ให้สดิ้งกินครับถ้าเราใส่เป็นถาดเลยอาจจะตกตายเลยครับผมจะตกตายเลย
อ๋อ เราคือให้แบบนี้ลงไป
ให้มันดูดนะครับ
อ๋อคือการกินของเขาคือดูด
แม่นครับผม
อ๋อครับผมดูดความชื้นนั่นนี่ครับพี่น้องครับ
ใส่การดูดเอา จะเป็นแกลบดำหรือฟองน้ำก็ได้นะครับ
ครับ
แต่แกลบดำ
ถ้าใส่เป็นน้ำโดยตรงคือตกตายอย่างเดียว
ครับผมแกลบดำจะลดต้นทุนกว่าฟองน้ำเนาะ ฟองน้ำก็
ครับๆพู้นครับพี่น้อง
มันก็สิเปลืองเยอะ หลายอันละ
โอ้แม่นๆๆๆเนาะครับ
บาทครับ
สดิ้งเนี่ยอายุการเลี้ยงซ้ำกัน
เลี้ยง45มื้อครับผม
อ๋อ45มื้อ
จะโดนกว่าจิ้งหรีดเด้ครับ
โดนก็จิ้งหรีดติ
ครับ
โอ
โด้นกว่ากันประมาณ10มื้อครับผม
พี่น้อง โอ้เป็นเกียรติเป็นดีอย่างที่ครั้งเลยครับพี่น้องเพิ่นอุตส่าห์มาให้ข้อมูลจั่งซี้เพิ่นสละเวลามาให้ข้อมูลครับพี่น้องสำหรับเพิ่น คือเพิ่นบ่ปิดกั้นโอกาสครับสำหรับเกษตรกรแล้วก็บ่ปิดกั้นโอกาสสำหรับผู้ใดอยากเลี้ยงสำหรับผู้ใดสนใจอยาก บริโภคแนวใดเพิ่นก็เป็นช่องทางหนึ่งครับพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งรายละเอียดในคลิปเอาครับพี่น้องครับ
บ้านหัวขัวนะครับ มาเบิ่งไว้บ้านหัวขัว
บ้านหัวขัว
<laughs> ครับผมบ้านหัวขัว
ตำบลโนนราศี
ตำบลโนนราศีอำเภอบรบือมหาสารคามครับผม
ครับผมเดี๋ยวฝากเบอร์โทรไว้อีกจักหน่อยแหน่
ครับผม
เบอร์โทรอีหยังแหน่ฮึ 093 848
093-848-6386 ครับผม
อ๋อครับครับครับมาทางบีกันแล้วพอดีมันย้อนแสงแหน่
ครับผม
โอ้นั่นนะครับพี่น้องครับเพิ่นฝากเบอร์โทรไว้สำหรับผู้ใดอยาก พ่อค้าแม่ค้ามารับไปขาย คืออยู่นี่ก็มีพ่อค้าแม่ค้ามารับไปอยู่แม่นบ่ครับ
ครับผมมาครับ
อื
แม่ค้ามาเอาอยู่บ้านครับผมไปส่งครับ
มครับพี่น้อง
ไปส่งก็ได้
อ๋อแล่นขายนำบ้านก็มีเนาะครับเนาะ
แม่นครับผมไปขัวขายก็มี
พี่น้องพื้นที่เพิ่นบ่ใหญ่เลยปานใดเด้อครับแต่ว่าเพิ่นสามารถเลี้ยงได้ขนาดนี้ระยะเวลา 3ปีประสบความสำเร็จเลย
ครับผม ครับผมลองได้ครับลองเลี้ยงได้เพราะว่า บ่มีนั่นครับบ่มีเสียเราได้ถึงบ่ได้หลายแต่เราก็ได้ใช้ได้สอยได้กินอยู่บ่เซาครับผม ถึงบ่เป็นกอบเป็นกำเนาะ
ครับผม
ถือว่าอยู่ได้ครับอยู่ได้
อยู่ได้เนาะแม่นบ่เราสร้างอาชีพได้ครับพี่น้องสำหรับผู้ใด
ครับผม
สนใจเด้อครับพี่น้องเบิ่งข้อมูลในที่ผมเว้าสอบถามเพิ่นไปเบิ่งถ้ารับข้อมูลอันใดบ่ครบก็ฝากพี่ฝากน้อง ผมสิพิมพ์เบอร์โทรไว้เนาะ
ครับผม
ขออนุญาต พิมพ์เบอร์โทรฝากไว้ในใต้คลิปเนาะครับพี่น้อง
ครับผมครับผม
สำหรับเกษตรกร ผู้เพิ่นเฮ็ดประสบความสำเร็จมาแล้วปัญหาอันใดมันก็สิมีคือกันครับผมขึ้นอยู่กับใจเฮาว่าเฮาต้องการสิเลี้ยง เฮาก็มีประสบมีปัญหามาคือกันเนาะครับเนาะ
ครับ
ขึ้นอยู่กับว่าเฮาสิสู้หรือบ่สู้ทุกอย่างมันมีปัญหามีความยากง่ายครับพี่น้องสุผู้สุคนบอกพี่บอกน้องให้ได้ฮู้ครับผมพี่น้องครับ นี่เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งครับผมจิ้งหรีด สร้างรายได้สร้างอาชีพครับพี่น้องผมเพิ่นสร้างครอบครัวได้เลยโอ้เฮียนเพิ่นน่ะพุ่นน่ะมีฮอดซุแนวซุอย่างเด้อครับพี่น้องเฮียนหลังนี้เด้อครับพุ่นเห็นบ่ <laughs>
การครับ พี่น้องผู้ใดอยากเลี้ยงเนาะครับเนาะสนใจก็มาลองเบิ่งได้นะครับเนาะ ขายไข่ขันละ50 บาทคุ้มค่าครับขันหนึ่งได้บักหลายเลย เอาไปเลี้ยงลองเบิ่งอาจสิเลี้ยงกินหรือว่าลองเลี้ยงขายนะครับ
ครับผม
ลองกินเลี้ยงขายก็ได้เบิดคือกันนะครับ
ครับผม
ขั้นแรกเอาไปลองเลี้ยงกินมันก่อน เฮาสิได้เห็นว่า โอ้เลี้ยงง่ายตัวนี้
อืม
เดี๋ยวไปลองเบิ่งเพื่ออยากเอาไปเลี้ยงขายนะครับเนาะ
ครับผมทางช่องคุณดอน Channel ลูกอีสานบ้านนาเป็นสื่อกลางให้พี่น้องพี่สู่พี่สู่น้องนะครับผมบ่ได้อิหยังวันนี้ผมก็สิพามาซื้อ เดี๋ยวสิมาซื้อ จิ้งหรีดไปกินนำมีบ่ครับอันที่ว่าแพ็คขายไว้นะครับผมมีบ่
ครับผมมีเป็นโล่ครับ
ที่เป็นแพ็คเป็นโลแม่นบ่
ครับเดี๋ยวไปเบิ่งข้างในกันเลยครับ
เดี๋ยว ให้เพิ่นไปเอามาให้เบิ่งครับเดี๋ยวผมสิยืนถ่าเพิ่นอยู่นี่ครับแป๊บนึงนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
อันนี้เฒ่าแก่น้อยครับนี่ก็เป็นเฒ่าแก่น้อยนะครับอันนี้เฒ่าแก่น้อยนี่ครับในอนาคตเป็นลูกชายเพิ่นครับพี่น้องครับ โอ้ยขออนุญาตบอกเด้อเป็นลูกชายเพิ่นแล้ว เบิ่งครับพี่น้อง ใส่อันที่อันนี้คืออัดฟิตบ่ครับนี่
ครับผมอันนี้คือหลังจากการจับแล้ว ผมจะเข้าห้องปิดโดยที่ว่าแพ็คครับผม
ถุงละเท่าไหร่ครับนี่ถุงละเท่าไหร่ถุงที่
กิโลหนึ่งครับกิโลเป๊ะๆกิโลละ100ครับผมแค่100เดียวครับผม
โอ้ 100เดียว100เดียวครับนี่เขาเฮ็ดสุกไปครับนี่
ครับผม อันนี้คือลวกมาลวกเพื่อที่จะว่าให้
เอาลวกแค่ให้เขาได้แข็งตัว
ครับผมเขาได้แข็งตัวครับ
อ๋อเวลาเราเก็บฟิตเราสิได้ง่าย
ในอุณหภูมินี้ ครับ
เวลาเราไปทำกินเราคือสิไปต้องคั่ว
ครับผมอันนี้สามารถนะครับถึงเอาไปเขาคือไป100มันมาเขาก็กินเบิดทีเดียว
สิพุก
แต่เป็นถุงซิปครับผมเขาแบ่งแล้วก็ปิดซิปไปได้
ครับผม อ๋อครับ
เก็บไว้ในอุณหภูมิเก่าครับกินได้โดนครับผมอยู่กินได้โดน บ่เสีย
บ่เสียเนาะเก็บไว้ได้โดนเนาะครับผมคันหั้นพี่น้องผมสิขอซื้อเพิ่นจักถุงหนึ่งอยู่เด้อครับพี่น้องมื้อนี้ก็ตั้งใจมาซื้อจิ้งหรีดแต่ว่าสิซื้อแบบนี้แหละครับผมซอยเหลือเพิ่นไปครับพี่น้อง
ครับผม ครับผม
สู้ตอนสู้พี่สู้น้องไปเอาสำหรับ ฝากท้ายคลิปนะครับ เป็นแนวทาง มีคำคมเด็ดๆฝากบ่ครับผมแนวทาง <laughs> เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่เพิ่นอายุยังน้อยเด้อครับพี่น้องเพิ่นเป็นตัวอย่างให้ครับผมเพิ่นซั่วสิเฮ็ดมาได้ขนาดนี้ก็เพิ่นก็ลองผิดลองถูกมาคือกันเนาะครับเนาะ
<laughs> ครับผม ครับผม
การลงทุนอยู่นี่ลงทุนฟาร์มนี่ต้นทุนนี่หลายบ่ครับ
ต้นทุน
ต้นทุนที่ลงทุนนี่เริ่มลงทุนก่อตั้งฟาร์มนี่
ถ้าขึ้นอยู่กับการเฮ็ดของเราเนาะครับถ้าเราเฮ็ดเราเริ่มต้นมันอาจสิบ่หลายบ่ต้องเฮ็ดหลายก็ได้
ครับผม
ครับนี่เราเห็นว่าเราได้เราขยายกิจการได้ครับผม
เราเริ่ม ค่อยๆเริ่มจากศูนย์แต่ว่าเรา
ครับ
ได้ตัวนี้ก็ไม่ต่อตัวนี้
แม่นครับผม
ครับเป็นแนวทางให้เพื่อบ่ได้แนะนำว่าให้เฮ็ดบูมทีเดียวแม่นบ่ครับเพราะว่าเราบ่ทันได้วิธีการเลือก
พี่น้อง ครับผมพี่น้องอาจจะลอง ว่าบ่อสองบ่อเบิ่งก่อนเป็นจั่งใดน้อ ขัวขายนำบ้าน
ครับ
เห็นได้จั่งค่อยขยาย3
ครับ
4 5ไปครับผม
ครับก็
ต้องค่อยไต่เต้ามันค่อยสำเร็จดีครับถ้าเราเริ่มจาก
พี่น้องครับ
หลายบ่อมาเราอาจสิผิดพลาดอิหยังเราดูแลรับผิดชอบบ่ได้มันอาจสิเสียเรานะครับ
ครับ
เราต้องค่อยเป็นค่อยไป
ครับผมนั่นแหละครับพี่น้องช่องคุณดอน Channel ลูกอีสานบ้านนาพาพี่พาน้องมาเบิ่งจิ้งหรีด จิ้งเหลนอิหยังเนาะฮะจิ้งหรีดแล้วอิหยังเหรอ
แมงสะดิ้งครับผม
แมงสะดิ้งครับพี่น้องนี่แหละครับ
จิ้งหรีดแมงสะดิ้ง
เจ้าของเพิ่นครับพี่น้องครับเป็นแนวทางด้วยครับพี่น้องครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ทำเป็นประโยชน์ให้สู้พี่สู้น้องสู้คู่สู้คนอันใดก็ติดเบิ่งรายละเอียดในคลิปด้วยครับเด้อ
ครับผม
ขอฝากเบอร์โทรไปอีกจักเทียนะเอา
093
093
848
848
6386ครับผม
6386อยู่บลบือสารคามนนทศรีตำบลนนทศรีนะครับพี่น้อง
ครับผมตำบลโนนราศีครับบ้านหัวขัวครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ